เพราะว่ามันเลื่อนอีกแล้ว
ฮะ
เลื่อน
เลื่อน
อะอะไรเลื่อนคะ
เลื่อนการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมไปติดตามข่าวสารกันสักนิดนึงละกันเมื่อวานนี้ออกมาประกาศแล้วของทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลหลายๆคนก็เอามือทาบอก
เออ
แล้วถอนหายใจ
เฮ้อ
อ่ะเมื่อวานนี้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลมีประกาศเลื่อนวันออกสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะเลื่อนออกไปอีกครั้งหนึ่งนะคุณผู้ชมนะ
ครับ
หลังจากที่เคยเลื่อนมาแล้วหนึ่งครั้งก็คืองวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามตอนแรกเนี่ยมีกำหนดจะออกรางวัลในวันที่สองพฤษภาคมที่จะถึงนี้ถูกไหม
อืม ใช่
ค่ะ
แต่ด้วยสาเหตุเรื่องของผลกระทบการแพร่ระบาดของเจ้าโควิด สิบเก้า เนี่ยตอนนี้ทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเองเขาก็เลยออกมาประกาศเลื่อนอีกครั้งหนึ่งนะคะก็คือตอนนี้เลื่อนจะไปออกรางวัลอีกทีก็คือวันที่สิบหกพฤษภาคมค่ะคุณผู้ชม
อืม โอ้โฮ
ค่ะ
เลื่อนไปอีกงวดหนึ่งนั่นเอง
ครับ
ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ที่มีการเลื่อนการออกรางวัลถึงสองครั้งเลยนะคะ
อืม
ก็เลยทำให้บริเวณหน้าสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคุณผู้ชมมีพ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่รายย่อยไปรวมตัวกันเยอะมากเพื่อจะไปบอกกับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลว่าเฮ้ยพวกเขาเนี่ยเดือดร้อนนะลองไปฟังเสียงมุมของพ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่กันหน่อยค่ะ
อืม
เผาไฟทิ้งดีไหมเผาไหมเพราะว่ามันอยู่มันก็ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าอยู่ก็ไม่รู้คุณจะเลื่อนไปวันไหนอีกอ่ะ แล้วคุณการันตีได้ยังไงว่าสิบหกพฤษภาคุณออกแน่แล้วพอออกแล้วฉันจะไปขายให้ใครอ่ะไปขายให้ลูกค้าลูกค้าก็บอกว่ากูไม่ซื้อหรอกแม่งก็เลื่อนอีกกูซื้อวันนี้พรุ่งนี้มันก็เลื่อนอีกซื้อเดือนนี้ เดือนหน้ามันก็เลื่อนอีก แล้วถามว่า มันจะไปขายให้ใครอ่ะขอร้องเถอะขอให้ฉลากออกก่อนเถอะงวดนี้ แล้วมียังไงก็ขอให้ ค่อยคุยกันขอให้พวกเราได้อยู่รอดก่อน
อืม
อ่านี่เป็นมุมของพ่อค้าแม่ค้าที่เขาได้รับผลกระทบเพราะบอกว่าบางทีเนี่ยลูกค้าตอนนี้ไม่มาซื้อแล้วเพราะว่าไม่รู้ว่าจะออกตอนไหนแล้วบางคนเนี่ยก็ซื้อไว้ตั้งแต่กลางเดือนมีนาคมแล้วอ่ะ
อืม ครับ
ค่ะคือ
โอ้โฮ อ้าว แต่ยังไงเสียใจเย็น
ค่ะ
อย่าเพิ่งไปเผามันเลยนะ
ใช่อย่าเพิ่งไปเผามันยังมีราคายังมีมูลค่านะคะมันยัง
อืม
เออ
ไงมันต้องออกแน่นอนนะอยากให้ใจเย็นๆกันนิดนึงเราก็เห็นอกเห็นใจทั้งสองฝั่งแหละเนาะคุณผู้ชมเนาะทั้งฝั่งพ่อค้าแม่ค้ารายย่อยเองที่เขาบอกว่าเขาเดือดร้อนจริงๆส่วนด้านฝั่งสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเองเนี่ยเขาก็บอกว่าขอเลื่อนหน่อยเถอะเพราะว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด
ครับ อืม
สิบเก้า มันยังค่อนข้างที่จะหนักหนาสาหัสเอาการอยู่
ครับ
ก็ไปสำรวจร้านค้าลอตเตอรี่ที่ต่างจังหวัดกันบ้างนะคุณผู้ชมเนาะร้านเจนิดเฮียชัยอะค่ะที่จังหวัดราชบุรีเฮียชัยเจ้าของร้านเขาบอกว่าก็คืออยากให้ลอง
เออ อืม
เอ่อกองสลากเนี่ยพิจารณาให้สลากงวดวันที่หนึ่งเมษายนที่ที่จะออกเนี่ยนะ
อืม
ออกวันที่สองพฤษภาเหมือนเดิมได้ไหม
อืม
ลองไปฟังเสียงเฮียชัยเจ้าของร้านกันดูจ้ะ
คือถ้าหวยออกวันที่สองพฤษภานะครับ ของใหม่อ่ะของเก่าระบายออกไปของใหม่เข้ามา ยังได้มีเงินหมุนหมุนเวียนครับ แล้วผู้ค้ารายย่อยทั่วประเทศ ผมกล้ารับรองได้ว่าเขาพร้อมที่จะเสี่ยงกับการที่หวยเหลือ
อืมอันนี้เป็นอีกหนึ่งมุมของพ่อค้าลอตเตอรี่ที่จังหวัดราชบุรีนะคะ
ครับ
คือเขาบอกว่าเขากล้ารับรองว่าเขาพร้อมที่จะเสี่ยงกับลอตเตอรี่ที่มันเหลือถ้าเกิดว่าคุณออกไปในงวดที่จะถึงเนี่ยวันที่สองพฤษภาคม
อืม
อันนี้ก็คือเป็นเสียงเรียกร้องจากผู้ขายแล้วกันเนาะคุณผู้ชมแต่ว่าคือความคิดเห็นของพ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่ต่างๆก็แตกต่างกันออกไปด้วยแต่ยังไงซะเนี่ยก็ต้องคอยติดตามอัปเดตข่าวสารกันต่อไปนะว่าทางภาครัฐเองหรือว่ากองสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยเขาจะดำเนินการเรื่องนี้อย่างไรกันต่อนะคะส่วนชาวบ้านอย่างเราๆเนี่ยใครซื้อไปแล้วนะตั้งแต่เขาบอกตั้งแต่กลางเดือนมีนาคมอ่ะ
ครับ อืม
อดใจรอนิดนึงคุณ
ค่ะ
ครับ
ไม่แน่นะช้าแต่เราอาจจะเป็นเศรษฐีใหม่ก็ได้
ช
จริง
ถูกไหม้แต่ว่า
า ๆเขาว่าได้พร้าเล่มงาม
ใช่แต่คือช่วงนี้ต้องอาจจะต้องเข้าใจในสถานการณ์ก่อน
อืม
อืม
คือเราก็ต้องเข้าใจกันทั้งสองฝ่ายคือพ่อค้าแม่ค้าเขาก็เดือดร้อนแหละเขาซื้อมาแล้วแล้วมันขายยากขายไม่ออกนะเงินก็ต้องกินเนาะต้องใช้ถูกไหม
ใช่ อืม
ค่ะ
ส่วนสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยเขาเล็งเห็นถึงความสำคัญว่าทำไมมันต้องเลื่อนเพราะว่าโควิดมันยังระบาดหนักมากเขาอยากจัดการตรงนี้ให้มันเรียบร้อยกันไปก่อนนะอืมทั้งสองฝ่าย
อืม ค่ะ เออเชื่อว่า ก็คงจะมีทางออกที่ดีใจเขาใจเรานะคุณ
ค่ะ
ครับ
ผู้ชมนะ ส่วนผู้บริโภคอย่างเราซื้อติดไม้ติดมือสักใบสองใบเผื่อไว้ลุ้นก็อาจจะโชคดี
อืมซื้อเก็บไว้ ค่ะ
อืม
ก็ได้นะคุณผู้ชม